วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดป่าศิริโพธิ์คำ ม่อนกระทิง บ้านคลองทราย ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหาร เป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลก หน้าตักกว้าง 59 เมตร สูง 79 เมตร โดยท่านพระโพธินันทมุนีวิ หลวงพ่อจิ๋ว ประธานพุทธบริษัททั่วโลก เป็นประธานดำเนินการก่อสร้าง และในงานนี้พระกากัน อโสโกภิกขุ อดีตพระเอกหนุ่มชาวอินเดีย ที่เคยรับบทบาทการแสดงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในภาพยนตร์เรื่องพระพุทธเจ้ามาร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้เช่นกัน อนึ่ง เนื่องในโอกาสนี้ได้มีพิธีบำเพ็ญกุศลในโอกาสอายุวัฒนมงคล 71 ปี ท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีวิ หลวงพ่อจิ๋วประธานพุทธบริษัททั่วโลกด้วย การสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนี้นับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอวังน้ำเขียว และเป็นประวัติการพระพุทธศาสนาหน้าใหม่ การจำลองพระพุทธเมตตาจากพุทธคยา ดินแดนพุทธภูมิ สู่ดินแดนสุวรรณภูมิ เพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสัญลักษณ์และเครื่องหมายในพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ประเทศไทยตราบนานเท่านาน พระพุทธเมตตานับเป็นศาสนวัตถุสำคัญที่ประดิษฐานอยู่ในบริเวณพุทธคยาอีกอย่างหนึ่ง ที่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกนิยมเดินทางไปกราบสักการะกันมาก พระพุทธลักษณะขององค์พระพุทธเมตตาแกะสลักจากหินสีดำเนื้อละเอียด ศิลปะสมัยราชวงศ์ปาละ คนไทยเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร คนอินเดียเรียกว่าปางภูมิสัมผัส หรือปางภูมิผัสสะ แปลว่าทรงชี้ให้แผ่นดินเป็นพยานแห่งการทำความดีในอดีต เพราะตอนที่พญามารพร้อมเสนามารมาผจญไล่พุทธเจ้าให้ลุกหนีไปเสียจากพุทธบัลลังก์ที่ประทับทรงชี้ให้พระแม่ธรณีมาเป็นพยานในการทำความดีในอดีตของพระองค์ โดยพระแม่ธรณีได้บีบน้ำในมวยผมที่พระพุทธองค์ได้ทรงฝากไว้ ตอนกรวดน้ำทำบุญทุกครั้ง กระทั่งในที่สุดทำให้พระยามารต้องพ่ายแพ้ต่อพระพุทธบารมี นี่เป็นเพียงหนึ่งความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเมตตา ซึ่งหากได้ศึกษาแล้วเราจะได้พบถึงความศักดิ์สิทธิ์และความสำคัญของตำนานหลายๆตำนานของพระพุทธเมตตาที่แฝงไว้ด้วยปรัชญามากมาย นับเป็นมหากุศลยิ่งต่อผู้ที่ได้มาร่วมสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกในครั้งนี้ ด้วยพระพักตร์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเสมือนหนึ่งเป็นตัวแทนแห่งการระลึกถึงพระเมตตาธิคุณของพระพุทธองค์ ที่เมื่อทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ได้เมตตาโปรดสั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้ได้รู้ตามคำสั่งสอนของพระองค์ ท่านใดที่ต้องการมีส่วนร่วมในการสร้างมรดกแห่งธรรม ในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ สามารถโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารธกส.เลขบัญชี 020197724 530 ชื่อบัญชี มรดกแห่งธรรม ณ ดินแดนหิมพานต์ วัดป่าศิริโพธิ์คำ ม่อนกระทิง โดยรายชื่อทั้งหมดที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญ จะถูกบรรจุไว้ในองค์พระพุทธเมตตา เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตตลอดไป ท่านใดที่ร่วมทำบุญแล้วแจ้งสลิปและรายชื่อทาง inbox เพจ ท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีวิ หลวงพ่อจิ๋ว วัดป่าธรรมชาติ เพื่อให้ทางวัดได้นำรายชื่อไปบรรจุไว้ในองค์พระพุทธเมตตา สาธุ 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 ธรรมนำโลกทีวี เติมยิ้มปันสุข ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยครับ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเรื่องการสร้างพระพุทธเมตตาได้ที่เบอร์โทร 099 516 6616 099 516 6616